สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ พบกับแม่อิงสุรินทร์หญิงช้าง
เฮ้
วันนี้นะคะ เอามะม่วงมาให้น้องเมตตามหาเฮงนะคะ แต่ตอนนี้น้องเมตตานะคะเหยียบไปเรียบร้อยเลย กินไปเลยคนเดียวเอาหนึ่งถุงมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะมะม่วงแก้วขมิ้นอ่ะอาปากอ่ะแม่ป้อนอ่ะอ่ะ
อืม
ครับ โอ้เหลืองๆเลยทุกคน นี่อยากกินด้วยอ่ะ กินไปทุกอย่างเลยเอา
โอ้ ไม่เปรี้ยวเหรอ
อุ้ยกลิ่นหอมมากค่ะมะม่วง อ่ะ อุ้ย กลิ่นหอมมากอ่ะตกหมดแล้วนี่เอา ตกหมดแล้ว อร่อยไหมล่ะมะม่วงหนึ่งถุงคนเดียวเลย ดีนะล้างมาก่อนนะล้างแล้วใส่ถุงมา
อือหือ ดูข้างหลัง
เรียบร้อยเลย โอ้เนาะ
ข้างหลังก็หิวนะจ๊ะ
โอ้จ้าจ้าจ้าอร่อยไหมฟินฟินนะคะกินมะม่วงกับน้องเมตตาเด้อค่ะ อันนี้ก็อยากกินไม่มีมีดปอกให้เด้อ
ชะเง้อชะเง้อคือเนาะ
ไม่มีมีดปอกให้จ้า
กัดเลยจ้ะแม่กัดเลยว้าเป็นอะไร
อยากกิน อยากกินอยากกิน
เหมือนเด็กน้อยเนาะเหยียบ
โอ้
กูอันนั้นกับขาหลังแล้วนั่นหิวแรง
โอ้ จ้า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  เอาอร่อยเนาะโอ้น้องน้องอร่อยน้องอร่อยอ่ะน้องกินไปน้องกินไปโอ้ยเนาะจะอ้วนเนาะ แม่หนิงได้กินมะม่วงแล้วนิ่งเลยนะไม่โยกแล้ว ครับพี่ยังอยากกินแล้วอ่ะบนสูงก่อนลูกอ่ะบนสูงบนสูง เมตาลาทำขายที่หน้าหมดเลยนะนี่
อือหือ
บนสูงลูกบนสูง บนสูงเอออ่ะ อร่อยไหมอ่ะมะม่วงอ่ะอร่อยเนาะ บนสูงอีกรอบนึงแล้วสูงค่ะ เออ บนสูงเออ โอ้อร่อยอร่อยฟินฟินโอ้ครับครับลูกเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ โอ้ไม่ไหวแล้วมหาเฮงด้านหลัง
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวไปให้มหาเฮงต่อนะลูกนะพี่มหาเฮงเขารอกิน กินไป เดี๋ยวเอามะม่วงไปให้มหาเฮงนะคะมะม่วงเราล้างเรียบร้อยแล้วอะไรสวัสดีครับผม บนสูง ขากล้วยครับ เออสวัสดีค่ะ
อืมเสียงดัง
เอ๊นิ่ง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  นิ่งเออ มหาเฮงเขาจะมีมารยาทในการกินนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ขาล่ะ
<laughs>
ขาล่ะ โอ้ อร่อยฟินฟินเลยจ้ะ เออ เออ อร่อยเลยอร่อยฟินเวอร์ อะไรนี่ อร่อยอร่อยลูก สุดยอดสุดยอด โอ้ หอมหอมเลยนะมะม่วง โอ้ หวงหวง หวงด้วยนะ โอ้หิวหวง หวงกินมะม่วงนะ จ้าจ้า กินมะม่วงเนาะ พี่มหาเฮงกินมะม่วงกับแม่ ครับ อร่อยอร่อย ครับหนูเมตตายังไม่พอนะเมตตายังยืนมองอยากได้
อืม
โอ้มหาเฮงอร่อยนะลูกเนาะ โอ้ ครับ ฟินฟินกับมหาเฮงนะคะพี่ๆทุกคน มะม่วง มะม่วงจ้ามะม่วงจ้า เอา อะไรอีกพวกหล่อนนี่ไปเลยเอา กินไหมสิสุ โอ้ข้าไปเล่นเฉยๆตัวนี้เนาะ มะม่วงกับมหาเฮงนะคะ ทุกคนจ๋า น่ากินไป กินไปลูก กินไปครับจ้าเอ อยู่ทางนี้เนาะ แม่อยู่ทางนี้แม่อยู่ทางนี้แม่อยู่ทางนี้ แม่อยู่ทางนี้แม่อยู่ทางนี้ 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 ไอบอกว่าเริ่มตาลายแล้วเด้อ จ้านิ่ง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  นิ่ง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  นิ่งนิ่งมามามา กินนะกินกินกินนะ กินกินกิน เนี่ยค่ะพี่ๆทุกคนท่านใดที่ชมคลิปพวกเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ